คราวนี้เรื่องของหอนอกเกิดขึ้นที่จังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่เหมือนเดิมค่ะต่อ
ที่เดิมเลย
ค่ะ
<laughs> ย้ายจากหอในใช่ไหม
ต่อเนื่องจากหอใน
อะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่หอนอก
เพราะว่าตอน ตอนนั้นเราเป็น Freshie อะค่ะ แล้วก็ทุกคนจะต้องอยู่หอใน ทีเนี้ยพอ
อืม
พอจะขึ้น ขึ้นปี สอง ก็เราก็จะมีสิทธิ์ที่ว่าจะออกไปอยู่หอนอกก็ได้แล้ว
อืม
แล้วก็โอเค ตัดสินใจจะไป ไปอยู่หอนอก เพราะว่าเราจะไปทำงานแบบพาร์ตไทม์อะค่ะ ในช่วงเย็นเนาะเป็น
อาครับ
เป็นร้านอาหารแถวนิมมานเหมินท์
อา
อา
อันนี้หลายๆ คนก็เริ่มรู้แล้วแหละ
ทีเนี้ยเราก็
อยู่แถวนิมมานจะมี ล มหาลัยอะไรบ้าง <laughs> อะฮะ
<chuckles>
ๆ
ก็ประมาณว่า โอเค แล้วก็ มัน มันกลับดึกอะค่ะ เราก็เลยจะต้องไปหาหอ
ครับ
หอนอกอยู่ ทีเนี้ยเราก็ให้เพื่อนน่ะค่ะ ให้เพื่อนคนหนึ่งไปส่ง แต่ว่าจำไม่ได้แล้วเพื่อนคนไหน
อา
ก็เหมือนว่าสมัยนั้นมันไม่มีแบบ Social เนาะ ที่ว่าเราจะหาหอพักตามเฟซบุ๊กอะค่ะ ไม่มี ทีเนี้ยเราต้องขับรถวนหาว่า
อือ ๆๆ
ถามทุกหอเลยอะค่ะ ในโซนใกล้ ๆ มหาลัยเนาะว่า
ครับ
มีหอไหนว่างไหม
อืม
ที่เราจะ จะเข้าอยู่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็วันนั้นเราก็วน วนหา ให้เพื่อนส่งวนหาเกือบทั้งวัน จนที่ไหนก็ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าเต็ม มันจะต้องเหมือนจองล่วงหน้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีเนี้ยเราก็มาเจออยู่หอหนึ่งเนาะ มันจะอยู่ตรงเส้นคันคลอง
อืม
อยู่ใกล้ ๆ หลังมออะค่ะ ใกล้ ๆ ตลาด
ครับ
แห่งหนึ่ง ใกล้ ๆตลาดต้นพยอม
อืม
อา
ครับ
บอกเลยแล้ว กัน
อือฮึ
ก็คือเราก็ อะ มา มาหาที่หอนี้ แล้วก็มันเป็นหอมันมีประมาณ สี่ ชั้นน่ะค่ะ
ครับ
เป็นหอรวมนะคะ เป็น เป็นหอ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีร้านหมูกระทะอยู่
อืม
ซึ่งถ้า ถ้าใครจำได้ตอนนั้นน่ะ จะเป็น จะมีหอเนี้ยอยู่หอเดียวในโซนนั้นที่มีร้านหมูกระทะ
ครับ
เนาะ เมื่อสมัยหลายปีที่แล้วเนาะ ตอนที่อยู่ปี สอง
อือฮึ
ทีเนี้ยเราก็ บรรยากาศมันก็อึมครึมอะค่ะ เป็น เป็นหอไม่ได้แบบใหม่มาก ก็เป็นหอแบบค่อนข้างที่จะ ที่จะยังไงอะ ก็คือบรรยากาศไม่ ไม่ได้สดชื่นน่ะค่ะ ก็พอเราเข้าไปแล้วก็ไปเจอน้องคนหนึ่งที่เป็นพนักงานอยู่ตรงโซนต้อนรับอะค่ะ
อา
แล้วก็ไปถามว่า "น้องคะ ที่นี่มีหอพักว่าง เอ่อ มีห้องว่างไหมสักหนึ่งห้อง"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นนักศึกษาอะค่ะ อยากจะเช่าอยู่ อะไรเงี้ย ถามเขารอบแรกเขาก็บอกว่า "อ๋อ ไม่มีค่ะเต็ม แต่ว่าถ้าอยาก
อืม
ถ้าต้องการจะ จะได้ห้องเนี่ย ก็คือต้องจองไว้ เหมือนว่ามาจำไว้" อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ยังไม่อยากมัดจำ เราก็เลยลองไปหา ไปหาข้างนอกอะค่ะลองไปหาอีกสักรอบนึง
อืม ครับ
ทีนี้มันก็ไม่ได้จริงๆตอนนั้นเราก็เลยกลับมาถามที่นี่อีกรอบว่าอ่ายังมีห้องว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งเพราะว่าตอนแรกเขาบอกเราว่าไม่มีใช่ไหมคะ
อือฮึ
ทีเนี้ยพอเรากลับมาถามอีกรอบเราก็เซาซีเขาเขาก็บอกว่าอ๋ออ๋อมันมีอยู่ห้องนึงนะแต่ว่ามันจะอยู่ชั้นบนสุดเลยชั้นสี่แล้วก็อ่าก็คือถ้าจะเข้าอยู่ก็เข้าได้เลยก็
อืม
ไม่ต้องรอเดือนหน้าอ่ะทีเนี้ย
ครับ
เราก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกบอกว่าไม่มีเต็มแต่พอเรากลับมาอีกครั้งเนี่ยถึงบอกว่ามี
ครับ อืม
เราก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรค่ะเพราะว่า
อืม
เราก็ต้องการที่จะได้ห้องพักที่จะอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะ
อา ยังไงก็ขอห้องเถอะ อืม
ใช่อะห้องนี้ก็ได้แล้วก็ขึ้นไปดูมันก็เป็นห้องชั้นบนสุดแล้วก็อยู่หลังสุดข้างหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนป่าไผ่อะค่ะ
ครับ อืม ๆ
เนาะในในสมัยนั้นมันจะไม่ค่อยมีแบบตึกอะไรมากมายมันจะเป็นเหมือนป่าไผ่แล้วก็ห้องเราก็คืออยู่ริมสุดก็คือไม่ไม่ได้ติดกับใครเลย
อือฮึ
แล้วก็พันอ่าหน้าต่างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนโล่งๆไม่ข้างๆก็ไม่มีตึกไม่มีอะไร
ครับ
ทีเนี้ยพอเราก็เข้าไปอยู่ได้สักประมาณอืมประมาณไม่ถึงเดือนนะคะแล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานแล้วก็กลับดึกด้วยอะไรด้วยแล้วก็อ่ามันมีอยู่คืนหนึ่งที่เราก็ตามภาษาวัยรุ่นนะคะก็ไปกินกินไปดื่มไปเที่ยวกินกับเพื่อนนะคะ
ครับ อืม
แล้วทีเนี้ยเราก็ยืมรถเพื่อนไปขับแล้วเราก็ขับขับกลับมาเพื่อที่จะรับเพื่อนข้างในมอค่ะ
ครับ
เราก็ขับผ่านที่ตรงศาลศาลช้างเขาจะเรียกศาลช้างเนาะถ้าเด็กมชเขาจะรู้กันว่าจะมีศาลพระภูมิใหญ่ๆเลยอยู่ตรงบริเวณหน้า
อือฮึ
ข้างหน้ามอก็ตรงนี้เขาจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับแบบนักศึกษาจะมากราบไหว้กันนะคะ
ครับ อือฮึ
ทีนี้เราก็ขับมาด้วยความที่ที่เราไม่ค่อยมีสตินิดนึงเพราะว่าเราก็ดื่มมา
เมา เมา ว่างั้นเถอะ <chuckles>
แล้วก็ขับ <laughs> เมานิดหน่อยแล้วก็ขับมาจนถึงบริเวณหน้าศาลช้างนะคะก็คือตอนนั้นอะประมาณจะเที่ยงคืนละก็คือไม่มีรถไม่มีคนไม่มีอะไรสักอย่าง
อะฮะ ครับ อืม อือฮึ
เราก็เหมือนประมาณหนึ่งวินาทีอะค่ะเราเอื้อมมือไปหาของ
ครับ
อ่าที่ตรงเบาะข้างๆคนขับอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็ควานหาเสี้ยววินาทีเลยค่ะพี่เจเราก็เหมือนว่าเราไม่รู้ว่าเราชนกับอะไรคือมันเหมือนเราไปชนชนกับอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วทีเนี้ยพอชนเสร็จปุ๊บเราก็เงยหน้าขึ้นมาก็คือเลือดเราเลือดเราไหลเต็มจมูกเลย
อ้าว
ทีเนี้ย <laughs> ก็คือก็คือไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนั้นอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงชนอะไรก็ยังไม่รู้แล้วก็ลงจากรถมาดูอ่า
ว่าชนอะไรเออ อืม
เอ๊ะชนมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์สักคัน
อือฮึ
แล้วเราชนอะไร
ครับ
สรุปว่าเราชนกับเสาไฟอะค่ะเสาไฟใหญ่ๆที่เป็นไฟข้างทางอะค่ะ
อืม
ที่มันจะโค้งๆลงมาก็คือเสาต้นนั้นอะหักสองท่อนแล้วก็รถรถเราอะกระโปรงยุบเข้ามา
อ้าวเหรอ ครับ
จนคนขับทีนั้นแล้วก็ประมาณว่าเราก็อ้าวซวยละแล้วก็เหมือนช่วงนั้นมันคือเหมือนอาการที่เราเหมือนเฟลทุกอย่างอะค่ะ
อืม
คือเราทั้งรถชนทั้งอะไรทั้งต้องเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายต้องแล้วก็เหมือนกับเราไปชนอยู่ตรงหน้าศาลพอดี
ครับ
ทีเนี้ยมันก็ทำให้เราเหมือนตอนนั้นคือเรายังยังเหมือนว่าเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ว่าต้องทำยังไงอะค่ะแล้วก็
อือฮึ ๆ
เราก็เลยคืนนั้นเราก็กลับไปนอนด้วยความที่เราเพลียเราจิตตกเราเสียใจเราอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันพรั่งพรูเข้ามาวันนั้นพอเรากลับไปที่หอเราก็ไปนอนก็นอนอยู่คนเดียวนะคะคืนนั้น
ครับ อือฮึ
แล้วก็อ่ามันเหมือนวันนั้นนะมันมีทั้งพายุทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็เข้านอนไปสักพักเนี่ยเราก็มันเป็นไฟสลัวๆนะคะในห้องแล้วก็เห็นเป็นแบบเงาอะค่ะเป็นเหมือนโปร่งแสงอะค่ะแต่มันเป็นดำๆนะคะเป็นเงาผู้ชาย
อืม ครับ
ผู้ชายไม่ไม่ผู้ชายประมาณประมาณมีอายุหน่อยอะค่ะเหมือนคนคนแก่ที่แบบไม่มีผมอะค่ะ
อืม อือฮึ
เขาก็ไม่ยืนอยู่ตรงปลายเตียงเรา
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ในจังหวะที่เราลืมตาขึ้นมาพอดีอะคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็เลยรีบรีบวิ่งไปเปิดไฟในห้องไว้
อืม
แล้วก็เพื่อที่เราเพราะว่าเรากลัวนะคะเราก็เปิดไฟไว้ทีเนี้ยอีกสักพักนึงเราก็พยายามที่จะหลับหลับตาลงอะค่ะแต่คือมันหลับไม่ได้เพราะว่าด้วยความกลัวในจังหวะที่เราจะลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะมันก็มีเงาของผู้ชายที่ไม่แก่นะคะคนเนี้ย
อืม ๆ
ชะโงกหน้าออกมาจากผนัง
โผล่มาเลยอะเหรอ?
ผนังห้องของเรา
เออ ๆ ๆๆ
ในคืนนั้น
ครับ
คือในคืนนั้นนะคะคือเจอสองสองวิญญาณ
อืม
ในห้องนั้น
อือฮึ
จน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 เรานอนไม่ได้แล้วเราก็ออกไปไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นพายุเป็นฝนคือทั้งคืนเลยแล้วเราก็รีบโทรหาเพื่อนนะคะให้เพื่อนมารับ
ครับ
ไม่มีใครมาสักคน
อืม
คือแล้วเราก็โทรต้องโทรคุยกับเพื่อนคนนึงอะค่ะจนถึงเช้าเนาะว่าเราเจอแบบนี้แบบนี้คือเรากลัวตอนนั้นคือเรากลัวมากๆคือเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ครับ อือฮึ
แล้วพอเช้ามาเนี่ยก็เลยให้เพื่อนนะคะคนนั้นมารับแล้วก็ขนของแล้วก็ย้ายออกเลย
อือฮึ
ในคืนนั้นค่ะ
อืม
อ่า ทีเนี้ย แล้วก็เลยไปหาหอใหม่อยู่ แล้วเราก็หลังจากนั้นมาคือเราก็ไม่ได้กลับ กลับไปหอนั้นอีกเลย
และได้คำตอบไหมว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคืออะไร
ไม่ได้คำตอบค่ะ แต่สงสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่า
อืม
จะต้องมีอะไรบางอย่าง
อืม
ที่ ที่ ที่อยู่ในห้องนั้น หรือว่าที่อยู่ตรงห้องนั้น
อือฮึ
เพราะว่าตอนแรกเขาบอกเราว่าห้องไม่มีห้องว่างเลย
อืม
แต่ทีหลังมาเขาทำไมเหมือน
อยู่ๆ บอกว่ามีว่าง
บอกว่าอ่ะใช่อยู่ๆก็เปลี่ยนใจว่ามีว่าง
อือฮึ
เนี้ยค่ะ
อือฮึ
อ่า ก็เลยสันนิษฐานว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ ที่ดวงตกด้วยด้วยอะไรด้วย แล้วก็ทำให้เราเหมือนเข้าไปจังหวะที่เราไปจ๊ะเอ๋กับสิ่งสิ่งนั้นพอดี
ครับ
ในณวินาทีนั้นค่ะ
อือฮึ
อันเนี้ยก็คือณวินาทีนั้นคือ คือน่ากลัวมากๆค่ะ คือคือเราไม่รู้มันคืออะไร
อะฮะ เอาลองคิดดูดิอยู่
ใช่
ๆ โผล่หน้าออกมาจากผนัง อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ คือมันเหมือนในหนังเลยค่ะพี่เจ คือเขาค่อยๆชะโงก
เออ ๆ
แต่ว่าเตียงเราอยู่ตัวหอหอทั่วไปคือเข้าไปจะเป็นแบบอ่าห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำเสร็จก็จะเป็นเตียงใช่ไหมคะ
อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อ่าจะเป็นเตียง
เหมือนฟีลโรงแรม
ใช่ ห้องน้ำอยู่ ใช่ใช่
อืม
ทีเนี้ย เราก็จะนอนอยู่ตรงเตียง เตียงเราก็จะปลายเท้าเราก็จะไปอยู่ตรงด้านของทางเข้าใช่ไหมคะ
อือฮึ
มันก็เหมือนเขาชะโงกมาดูเราว่าเรานอนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ว่ามัน มันเหมือนในหนังอะค่ะ
ครับ
อ่า ทีนี้เราก็ไม่ได้หาคำตอบนะคะ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือเห็นว่าหอนี้ก็เหมือนปรับปรุงสร้างสร้างปรับปรุงให้มันเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วอะค่ะ
อื
ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะ
ม ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย คนที่ฟังอยู่เนี่ย หลาย ๆ ท่านนะครับ อยู่เชียงใหม่นะ เขาก็บอกว่า ตอนที่บอกว่ามีร้านหมูกระทะใต้หอ เขาบอกว่าค่อยยังชั่ว
ค่ะ
เริ่มเรื่องมาคิดว่าเป็นหอตัวเอง
<chuckles>
ตอนนี้เขาอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ร้านหมูกระทะ
ไม่มีนะคะ ใช่ เขาเขาปิดไปแล้วค่ะร้านหมูกระทะ
เอาละครับ คุณแนนทีอาจจะเป็นหอที่คุณนอนอยู่ก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> อะฮะ
ก็คือหลังหลังจากนั้นที่เรา
ๆ ครับ
เจอแบบนี้เราก็เลยเริ่มค้นหาคำตอบว่าไอ้สิ่งที่เราเจอมันคืออะไร
อืม อืม
ก็ตอนนั้นเราคิดในใจว่าเป็นเพราะว่าเราตอนนั้นเราไปบนกับศาลศาลช้างไว้อะค่ะ แล้วเราไม่ได้ไปแก้บน
อา อืม
เราก็คิดว่าเป็นประเด็นนี้
อืม
หลังจากอ่า แล้วก็เพราะว่าส่วนมากนักศึกษาชอบไปบนขอให้สอบติดอะค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ไปบนไว้ที่หนึ่งละแล้วก็บนไว้หลายๆที่จนเราไม่แน่ใจว่าเราบนอะไรใช่คล้ายๆคล้ายๆคนคนก่อนเมื่อกี้อ่ะ
ลืม อือฮึ ครับ
เราอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้เราต้องไปรถชนตรงหน้านั้น แล้วก็ทำให้เราต้องมาเจออะไรแบบนี้
อ๋อ อือๆๆ
แล้วหลังจากนั้นก็คือก็เลยไปเริ่มจุดเริ่มต้นของการไป ไปวัดค่ะ ไปปฏิบัติธรรม
ครับ อืม
หลังจากนั้นคือไป ไปเข้าคอร์สยาวเลยเจ็ดวัน
ครับ
ด้วยการปิดวาจาแล้วก็ถือศีลแปดค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการไปเข้าสู่ทางธรรม
อือฮึ
ใช่
อื ม
ค่ะ
แต่ก็แต่ก็ยังสวดมนต์
ประมาณนี้
ยังนั่งสมาธิอยู่บ้างไหมครับ?
สวด สวดมนต์นี่สวด สวดประจำค่ะ แล้วก็นั่งสมาธินี่หลังๆก็คือไม่ ไม่ได้นั่งสมาธิแบบหนักหน่วง แต่ว่าจะเป็นการเหมือนการฝึก ฝึกสติอะค่ะ
อือฮึๆ
ฝึกสติก็คือมาเราจะไม่ส่งจิตออกไปไหน ก็คือเราจะอยู่กับตัวเรา
ครับ
มากกว่าค่ะ เป็นการ เป็นการเจริญสติ
อืม อือฮึ
กับตัวเอง
อือ
ทีเนี้ยพอ พอหลังจากเราไปเริ่มปฏิบัติธรรมอะค่ะ
ครับ
มันก็คล้ายๆกับที่พี่เจพูดตะกี้เนาะ มันทำให้เราเริ่ม
อืม
เริ่มไปกันใหญ่อะเริ่ม
ร เริ่มลึกขึ้น ลึกขึ้นเรื่อย
ใช่เริ่มลึกขึ้น เริ่ม เริ่มเจอเยอะขึ้น
ๆ อืม
ทีเนี้ยพอเราเจอเยอะขึ้น เราเริ่ม เริ่มรู้วิธีการที่จะควบคุมเขาอะค่ะ เหมือนว่าถ้าเรา เรา เราเริ่มควบคุมความกลัวเราได้ เราเริ่มที่จะตอบโต้เขาได้โดยที่เราไม่กลัว
อืม
หรือว่าเราไม่ต้องสวดมนต์ไล่ เราไม่ต้อง อ่า ยังไงอะ เขาจะมาทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
บอกบอก บอกเทคนิคคร่าว ๆ ได้ไหมว่าทำยังไง?
ก็สมมติว่ามันก็จะเป็นหลายๆคนที่มีอาการผีอำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
น่าจะเป็นกันหลายคน
ครับ
ก็เหมือนว่าเราให้รวบรวม รวบรวมสติอะค่ะ สมมติว่าเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเราอ่ะเริ่มช็อตละ
อืม
เริ่มเหมือนขยับตัวไม่ได้ เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้เรารวบรวม รวบรวมจิตเราอะค่ะ ไว้ที่ตรง ตรงกลางตัวเราเลย แล้วก็คิดคำถามอะ คิดในใจอะค่ะ เหมือนเรา เหมือนเราคิด คิดว่า เออ คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย เราลองคิดแค่นี้ก่อน แล้วลองถามเขาไป อ่า ทีเนี้ยเขา ถ้าเขาตอบเราได้แสดงว่าเราเริ่มฝึก ฝึกสติ ฝึกจิตเราได้ละ
อืม
จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งน่ะ ฝึก ฝึกก็คือจะสวดมนต์แล้วจะ อ่า ไม่ว่าจะคาถาอะไรต่างๆอ่ะ คือผีไม่เคยไปเลยค่ะ ผีก็จะเหมือนว่าสวดมนต์ตามหรือว่าหัวเราะเราบ้างหรืออะไรบ้างอะ ทีเนี้ย เรา <laughs> ก็เลยมาเริ่มแบบว่าเริ่มโต้ตอบเขาในการที่ถามว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เขาจะทำอะไร เขามาทำไม เขาชื่ออะไร ทีเนี้ยมัน มันเหมือนเราฝึกไปเรื่อยๆ มันก็เลยตอบได้ มันก็เลยหาคำตอบใน ในวิญญาณที่มาหาได้อะค่ะ มัน มันอาจจะฟังดูบ้าๆนะคะ
อ๋อ
พี่เจ ค่ะ
อ่าไม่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 ผม
ประมาณนี้
ผมกำลังจะลองบ้างดีกว่าผมจะได้มาคุยกับหลายๆคนได้เนาะอย่าง
ลองดูก็ได้ค่ะ ลองดูแต่ว่าต้องเทคนิคก็คือต้องเอาความกลัวออกไป
เออ อืม
เอาความกลัวออกไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่เราไม่พร้อม
ส่วนมากจะกลัวสิ
นั่นน่ะสิ
เออใช่ไหม
ก็คือถ้าวันไหนเราไม่พร้อม เราก็ ก็บอกเขาไปเลยว่าเรา เราวันนี้เราไม่ต้องการที่จะเจอใคร เราไม่ต้องการที่จะให้มารบกวน
อืม อืม
คือคือไปก่อน
อืมอย่ามายุ่งกับกูวันนี้กูไม่พร้อม
วันนี้เราไม่พร้อม ใช่ ใช่ ก็มีหลายครั้งที่
อืม
ที่เราเหนื่อยมาก เราไม่พร้อมที่จะเจอ อย่างล่าสุดที่ไปเที่ยวมาที่โรงแรม ก็เจอนะคะ แต่ว่าเราบอกเขาว่าเราไม่พร้อม
ที่ไหน
เราไม่พร้อม เราไม่ต้องการ
ที่ไหนไปทะเลมาเหรอ่
ที ชะอำค่ะ
อืม
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่เจ แล้วก็
อืมอืมอืม
อ่า หลังจากที่ไปเริ่ม เริ่มเข้าวัดปฏิบัติธรรมอะ แล้วก็พอ พอหลังจากนั้นก็คือเจอมาเรื่อยๆจนมา
อืม
มาแบบว่าพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่อ่ะ มันเป็นเรื่องจริง หรือมันเป็นเรื่องที่เราปรุงแต่งขึ้น ก็คือมาเจอกับวิญญาณเพื่อนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้จะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ
อ๋อ อันนี้เรามีเรื่องต่อนะฮะเห็นไหมผมเนี่ยถูกใจจริงๆเลยคุณไก่
<chuckles>
ผมเก็บไว้ครั้งหน้านะแต่ผมอาจจะ
ค่ะ ค่ะได้
เอาแบบให้คุณไก่สะดวกผมมาเกรงใจมากเลยคุณไก่
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถ้า ถ้าพี่เจต้องการให้ไปเล่าวันไหนก็โทรมาได้เลยค่ะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ
เราทิ้งไว้ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะใครเจอนะอีกที
วิญญาณเพื่อนค่ะ
เป็นเรื่องของวิญญาณเพื่อนนะ
ค่ะ
อา
เนี่ย่ เขาเสียชีวิตไป
ถ้าใคร อ่าฮะแล้วเขามาเจออย่างเงี้ยเหรอเอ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 อน่าหนุก
ค่ะ เขาใช่แล้วปิดไปก่อนเขาเขามาหาเราใช่เขามา
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะฟังเรื่องราวของคุณไก่อะไรแบบนี้นะฮะลองไปย้อนฟังได้นะไม่รู้ว่าผมเปิดคลิปของคุณไก่ออกมาบ้างหรือยังแต่ยังไงเนี่ยก็เป็นสไตล์การเล่าแบบนี้เป็นการเจอแบบนี้นะฮะใครชอบก็ไปหาฟังกันดูวันนี้ขอบคุณคุณไก่มากๆเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณไก่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะไปขอความรู้เรื่องการนั่งสมาธิดูบ้าง <laughs> จริงๆเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เก่งนะคะ คือบางทีมันเราก็ไม่ได้ฝึกอะไรมากมาย
เออ
แต่ว่าเราก็เหมือนเก็บวิธีแบบที่เราเรียนรู้จากหลายๆท่านนะคะ
ครับ
มามาเป็นตัวของตัวเอง
อืม อืม
ค่ะ แบบมาเป็นแบบตัวของตัวเอง
เพราะว่า ใจเนี่ยอยากจะนั่งแล้วจะได้มาฟังเวลาคนอื่นเล่าจะได้เข้าถึงไงว่าอ๋อเขาเจอแบบนี้เจอแบบนั้นเจอแบบนู้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมฟังแล้วผมก็รู้สึกแบบแล้วนั่งแล้วเจอแล้วจะดีเหรอจะนั่งเพื่ออะไรถ้าอย่างนั้นก็กลัวกันไปเปล่าๆแล้วก็หลุดโลกหลุดไปหมดเลยคราวนี้หาตัวเองไม่เจอยิ่งเข้าวัดยิ่งไม่ต้องวัดแล้วคราวนี้เริ่มไปหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกของยกครูยกอะไรกันเต็มไปหมดโอ้ย
ใช่ใช่อันเนี้ยเป็นอันตรายมากๆเลยการไปรับขันหรือว่าการไปอะไรแบบเนี้ยค่ะคือจริงๆก็ผ่านมาหมดที่ว่าเขาให้ให้รับขันที่เราเราตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเราก็ไปศึกษาก็มีค่ะรับขันก็มีแต่ทีเนี้ยพอเราผ่านทุกอย่างมาเราตกผลึกว่าเออมันมันไม่ถูกทาง
อืม ครับ อืม
เราก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ไปยุ่งหรืออะไรตรงนั้นคือมันมันไม่ใช่ทางที่เราจะพ้นจากสิ่งที่เราเป็นอยู่อะค่ะ อ่า
อือฮึ
ทีเนี้ยเราเราก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดอยู่กับใจของเรากายของเรามากที่สุดเราไม่ต้องสนอย่างอื่นนะคะอย่างว่าการฝึกสมาธิมันไม่ได้ว่าเราต้องนั่งหลับตาเฉยๆเราสามารถนอนก็ได้ค่ะนอนก่อนเราจะนอนค่ะเราแค่อ่าพุทโธก็ได้แล้วเราหลับไปอันเนี้ยเราก็ได้ละ
ครับ อืม อือฮึ อา อ๋อ มันก็คือการการกำหนดจิตว่างั้นเถอะ
ในแต่ละวัน ใช่
ซึ่งผมก็เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
คือหลาย ๆ คน บางคนก็บอกว่า ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิก็ได้ คุณก็นั่งท่าที่สบายที่ขุด
ใช่
ที่สุด แต่ขอให้คุณมีสมาธิเท่านั้นพอ
ใช่ ใช่ค่ะ อันเนี้ยทุกคนเอาไปฝึกเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาวัดหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
คือไปมาไปมาหมดแล้วคือทุกวัดในเชียงใหม่คือไปตะเวนไปทั้งอยุธยาทั้งกรุงเทพทั้งทุกที่อะค่ะ
ครับ
คือไปสัมผัสมาหมดเราก็เลยรู้ว่าจริงๆเราไม่ต้องไปเสาะแสวงหาที่ไหนไกลเนาะ
อืม
เรากลับมาอยู่ที่ตัวเราเองอยู่กับใจเราเอง
อืม
อยู่กับกายเราเองดีที่สุดค่ะ
โอเคเลยครับ
ค่ะ
อะ วันนี้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้
ๆ เลยนะครับคุณไก่
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ๊ยดีจัง